โอ้ มาไม่ทัน เห็นแต่ใบตองดำๆ มันคืออะไร สวัสดีนะฮะ คุณปุ้ยทำเมนูอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คุณปุ้ยคือห่อแล้วก็ปลิ้งไปแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นใบตองกล้วยเนาะ แต่ภายนอกรู้สึกว่าจะดำแล้วนะเธอ อู้ น้ำย้อยตับๆ มันคืออะไรล่ะ
จะปนยังมีน้ำย้อยอยู่ปะ
ล่ะ
เดี๋ยวรอดูตัวล่าง
รอดูตอนนี้ก่อนเนาะ
ดูซิตัวล่างเป็นยังไง
มา ได้หรือยัง ท่านทุกคนมาด้วย มาเด้อ อู้ ดำเมี่ยมเลย อู้ จนเละปีปี้ <laughs> พุ่นกระดาษ โอ้ย จนห่อ
โอ้
โอ้ย ปิ้งแนวเลย
โอ้ย ก็กลัวว่าจะมาสุก
โอ้ย กระโพดโพ พวก อันนี้ได้แล้วนี่ เปิดโลดหั่น เบิ่งใบตองมันจนไหม้เลย
เหรอ
อุ้ย ใส่
ได้ยัง
ยังบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ เอาออกเลยใบตอง จับคีบออก คีบไว้นี่ เออ คีบไว้ก่อน เอาใบตองออกเลย มันบ่ต้องห่อใบตองอย่างก็ได้ เออ เออ ปิ้งเลย ปิ้งอย่างนี้เลย เออ โอ้ย เอาออกถ่านนี่ ควัน เอาออก ใช้แนวคีบ มึงดู เอาแล้ว เนี่ย ข่อยเฮ็ดกินสุดยอดเลย ส่ำนี้มันก็สุกแล้วเนี่ย ปิ้งหม่ำเด้อทุกคน ปิ้งหม่ำ
ไป เอาลงไป อย่าเอาขึ้นบน มันไม่ง่ายหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่างนี้นี่
ปองจุ๊บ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  ปิ้งหม่ำ ปิ้งหม่ำ มาเด้อ เอาบาดนี้ มันสีเหลียวเห็นเลย สวยงามเลยบาดนี้ เป็นได้สุกแล้วบ่แม่ใหญ่
ได้ยัง คิดว่าได้ยัง
ได้แล้ว มันแดงแล้ว มันออกแดงๆ แล้ว สุกแล้วนี่ มันแห้งๆ อย่าให้มันแห้งหลาย มันสิอันนั้น มันบ่เป็นตากิน นี่ให้มันหมาดพอดีจักหน่อยหนึ่ง มันก็โอเคแล้ว อร่อยแล้ว น่ารับประทานแล้ว
มันก็ได้แล้วแหละ อ่ะ
อ่ะ ลองจับดูสิ โอ้ สุดยอดมาก ยัง ขอชิมหน่อย
เออ
เดี๋ยวจะชิมให้ทุกท่านได้ชม ว่ามันแซ่บบ่ หอม หม่ำ
ได้ไหม รสชาติได้แต่ว่าการปิ้งแบบมาแห้งอะไรแบบเนี้ย
บอกเลยว่ารสชาติ บองจุ๊บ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  บองจุ๊บจุ๊บ บอง แซ่บ ผ่าน
บองอะไรไปหาเจียวบองมากินค่ะ
ผ่าน ผ่านเยี่ยม นี่แหละการปิ้งอ่ะ ใส่แจ่วใส่ข้าวเหนียว อร่อยดี อร่อยนะ กินแต่เสียงอะไรเจ้าไป เมื่อกี้อันเมื่อกี้ไม่ <coughs> คอยกินเบิดไปแล้วคอยกินคอยอิ่มเลยได้คอยกินข้าวเลยได้ คอย เพราะว่ามันไหม้คอยก็เลยไม่ให้เจ้ากินคอยกลัวเจ้าเป็นโรคเป็นอันตราย เพราะว่าคอยจะให้เจ้ากินดีกว่า
บ้าโอ้ดีจัง
โอเค คลิปนี้ก็ปิ้งเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมบองจุ๊บจุ๊บ บองเอ้ย <laughs> กับคำนะทุกคนอย่า เดี๋ยวจะรีบไปชายแดนแล้ว <laughs> กลับไปแบกปูนก่อน เราเอ้ยเดินลาโคลโอเคไปละ
โอ้
ไร้สาระ
โคนี่แงกแงกแงก
ไปได้เลย พอเข้ามาแล้วสามารถตกปลาตรงบ่อเล็กๆนี้ได้เลย
Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Você é de